เนื่องจากว่าโรงเรียนปากเกร็ดเราเนี่ยมี โครงการห้องเรียนพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์ สองห้องเรียน ซึ่ง มีอยู่ห้องหนึ่งที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อ ในการเรียนก็คือวิชาวิทยาศาสตร์และก็คณิตศาสตร์ พอเห็น สื่อทางอินเทอร์เน็ตก็เลยสนใจ เลยได้ ลองเอามานำมาใช้ในโรงเรียนซึ่งก็พบว่านักเรียนเนี่ยมีความสนใจ แล้วก็ยิ่งพอยิ่งเราใช้มากขึ้นเนี่ยเราก็พบว่าสื่อประเภทนี้มันก็เป็นสื่อที่มันเร้าใจจูงใจให้นักเรียนเนี่ยสนใจในเรื่องของการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่านักเรียนเนี่ยได้ ได้ปฏิบัติได้ลงปฏิบัติแล้วก็เห็นเห็นในภาพสามมิติซึ่งเหมือนเหมือนจริงในด้านวิชาการเนี่ยก็เป็นเป็นจุดจุดเน้นหลักของโรงเรียนอยู่แล้วนะคะเนื่องจากว่าโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล ซึ่งการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เนี่ยก็เป็นเป็นเป็นนโยบายที่โรงเรียนเนี่ยพยายามที่จะ ให้นักเรียนได้มีโอกาสที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะสื่อที่เป็นสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพราะฉะนั้น ถ้าลองประเมินดูจากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนที่เรียนพวกวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะพบว่า นักเรียนเข้าใจ ในเนื้อหาของวิชาวิทยาศาสตร์ที่มันยากๆนะอย่างเช่นสื่อ ของของวิชาชีวะเนี่ยนะนั้นนักเรียนก็สามารถเข้าใจเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้นก็เป็นประโยชน์ในเรื่องของการเรียนรู้ของนักเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และก็คณิตศาสตร์ที่สำคัญคือนักเรียนชอบสนุก เวลาเขาได้ใช้สื่อพวกนี้นะคะมันเป็นสื่อที่ทันสมัยแล้วก็ตอบโจทย์นักเรียนในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วย ในในการศึกษายุคปัจจุบันเนี่ย มันเป็นไฮบริด เพราะฉะนั้นการจัดการเรียนการสอนเนี่ยก็จะต้องเป็นไฮบริดด้วย สิ่งที่จะช่วยให้การจัดการเรียนการสอนแบบไฮบริดมันมีประสิทธิภาพก็คือเรื่องของสื่อโดยเฉพาะสื่อทางด้านเทคโนโลยี ถ้าโรงเรียนไม่ไม่ติดขัดเรื่องงบประมาณก็อยากจะเชิญชวนเนาะเพราะว่ามีประโยชน์มากจริงๆที่โรงเรียนเนี่ยโรงเรียนก็ ส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยได้ได้ได้เรียนนะครูก็ได้ใช้ด้วยเป็น ใช้เป็นทั้งทั้งครูแล้วก็นักเรียน ในโอกาสต่อไปเนี่ยถ้า จะจะพัฒนาวิชาไปที่วิชาอื่นเช่นวิชาฟิสิกส์เชิงลึกสำหรับนักเรียนที่จะเข้าเรียนในมหาลัยเนี่ยก็ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียน
สวัสดีครับ ผมชื่อคุณครูธนวัฒน์ดีหลายนะครับ ก็อยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนปากเกร็ดครับ ก็รับผิดชอบในส่วนของรายวิชาเคมี ก็จะมีทั้งปฏิบัติการแล้วก็ทฤษฎี ซึ่งผมก็รับผิดชอบสอนมัธยมปลายนะครับ ก็เป็นม ห้า ม หก เป็นส่วนใหญ่ นะครับสำหรับข้อดีของ เครื่อง zSpace นี้นะครับ ก็จะเป็นแบบจำลอง การเรียนแบบเสมือนจริงหรือ Metaverse นั่นแหละครับ ซึ่งผมพบว่าการเรียนในลักษณะนี้นะครับ มันเป็นการประยุกต์ นะครับ การเรียนรู้เนี่ยให้ทันสมัยมากขึ้น นะครับ แล้วก็ผม สอนจากประสบการณ์จริงนะครับ ในการใช้เนี่ย เช่น ในรายวิชาเคมีของผมก็จะได้เห็นแบบจำลองอะตอมแบบของจริงเลย ซึ่งแบบจำลองเนี่ยคือเราลองจำลองขึ้น ไม่สามารถเห็นด้วยได้ตาเปล่าแน่นอน ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเราสามารถมองได้แบบ เห็นแบบสามมิติทั้งหน้าทั้งหลังด้านลึกด้านกว้างว่ารูปแบบอะตอมของเราอยู่แบบไหนนะครับ และก็อีกสิ่งหนึ่ง ที่ค้นพบเลยว่าเด็กให้ความสำคัญมากก็คือจะมีแบบฝึกหัดนะครับที่เป็น activity ที่เป็นภาษาอังกฤษเลย ซึ่งก็จะส่งเสริมในหลักสูตรของ เอส ที อี ในห้องเรียนพิเศษของเราด้วย นะครับ และจากนั้นนะครับ การเรียนของเครื่อง zSpace เนี่ยนะครับไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ ขอแค่เราหัดใช้นะครับ แล้วก็ ในในส่วนของการเรียนรู้ครับ เราพบว่าถ้าสมมุติว่าเด็กเข้ามาใช้บ่อยๆและเป็นประจำเนี่ยเขาจะสนุกกับมัน นะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเรียนรู้ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจากเครื่องนี้นะครับ จะทำให้เด็กนะครับ มีทักษะรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการจำ นะครับ การใช้เทคโนโลยีภาษาอังกฤษ นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ การเข้าสังคมด้วย นะครับ ตั้งแต่ได้เครื่องนี้มาครับ คือการเรียนการสอนของเราง่ายขึ้น เพราะว่าการเรียนเคมีเนี่ยบางอย่างเราไม่สามารถมองเห็นนะครับ เด็กๆก็สมมุติว่าผมวาดภาพในกระดาษอย่างเงี้ย มันก็แค่ได้ได้ได้แค่ในกระดาษ ไม่สามารถแบบพลิกกลับไปพลิกกลับมามองเห็นแบบสามมิติได้ ตั้งแต่ได้เครื่องนี้มาผมว่าสะดวกสบายมากขึ้นครับ ก็จะ สนับสนุนครูผู้สอนนั่นแหละครับ ซึ่งมันมันก็เป็นสื่อที่ดีอีกแบบหนึ่งนะครับผมให้เป็นแบบดีมากเลยก็ได้ นะครับ ช่วยประหยัดเวลาในการเตรียมการสอนได้เงี้ยครับ เด็กๆก็ชอบด้วยอย่างเงี้ยครับ แบบจำลองเสมือนจริงเนาะ แบบจำลองก็คือเป็นแบบจำลองที่เราสร้างขึ้นจากจากสิ่งที่มองไม่เห็น คือเด็กถ้าได้เห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าเด็กจะเข้าใจมากขึ้น เหมือนเหมือนเหมือนกับเราทำแลบ เราทำแลบคือเราใช้สารจริง ถ้าทำผิดปุ๊บเราเสียปั๊บ แต่ว่า Metaverse เนี่ยเราทำผิดแต่เราก็เริ่มใหม่ได้ ก็ไม่ได้เสียตรงนั้นไป เช่นการผ่ากบอย่างเงี้ยครับ เราก็ไม่ได้ไปฆ่ากบจริงๆ ใช่ไหมครับ เราก็เรียนได้เลย โดยที่ไม่ต้อง แบบผิดศีลอะไรประมาณนี้ครับ ช่วยได้เยอะครับ